ครับละโอละโอป๊าป๊าจะไปไหนล่ะป๊าป๊าล่ะโอ้ไปเราไปตัดกล้วยกัน ไม่ได้ให้เข้ากรงนะลูกแค่เรียกมาเฉยๆไม่ได้ให้เข้าลูกไม่ให้เข้า โอ้ก็นึกว่าให้เข้ากรงห่วย เอาแล้วเรียกมาทำไมเราไม่ให้เข้ากรงปะ ปะแว่นเรา แว่นปะลุกขึ้นโอ้มาลูกมาเอ้ยสวัสดีค่ะคนสวยทำไมหน้าสวยจังเลยล่ะคะคนสวยเนี่ยบอกหย่องแน่บ่ได้เลยนี่ เราจะไปตัดกล้วยกันนะครับทุกคน เนี่ยนะ โห ลูกเบลอเลยมันแตกหรือยังก็ไม่รู้นะเนี่ย โหมันไม่แตกนะ โอ้ มันแก่แล้วมาก <laughs> มันสิแตกตีจักหน่อย มันจะเน่ามันจะเน่า ต้องเอาอันนี้ลงก่อนนะ ว่ามันแตกแล้วพู
มันแตกแล้วเหรอ
เอ้ย ไม่ทำขึ้นมาแหน่นค่ะระบาด
กลัวมันล้ม เดี๋ยวทำให้ นะ
โอ้ ไม่ต้องตัดเลยลงมาแล้ว
<laughs>
ทำไมค่ะบอกลงเลย
อ๋อ
นี่อ่ะ ดูนะ หู ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ มันแตกแล้วอุ้ยเนาะ นี่
ไหนเนี่ย
ดูแว่นดู แว่นดูดิ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลยยาย
นะ
คืออะไร
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอานี่มาตัดกันเลย
เอาอะไร
จามแล้วแบบ รับทันค่ะ
เนี่ย โห ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ไม่หักลงใส่หัวคนเมื่อกี้ <laughs> ปาดออกเลย
อ่ะตัวนี้มันก็มีสามลูก
เออ สามหน่วยกับมีบัน บี
อะไรวะ
เดี๋ยวมันมาตึง มันก็เลยมีสามหน่วย <laughs> สามหน่วยหน่อยๆก็ว่าหน่อยดอกหวะ ที่จริงเวลาตัดกล้วยเขาจะเอาซันกล้วยลงเนาะ แต่เราไม่มีเทคนิคอะไรหรอกเราตัดไปให้มันออกมาก็พอ โอ้โห
ใหญ่มากเลยยาย
ใหญ่ใหญ่มากเลย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
อะไรมะ
นี่
ตัดออก เดี๋ยวตัดให้
เดี๋ยวตัดออกให้ แว่นมานี่แล้ว แว่นชีมารีวิวกล้วยเว้ย
อุ้ยแตก
มันแค่หวีไงเถอะโอ้ยมันจนแตกเลยยาย
แล้ว
นั่นน่ะออกหลายเนาะ <laughs> บ่คิดพ้อจักเทื่อนี่แหละ ยามคิดพ้อก็บ่ได้ตัดยามตัดก็บ่ได้คิดพ้อ
ไม่เอาตัวไหน ไม่เอาเลย มันถูกเหรอ นี่ไงถูกแล้ว
โอ้สุกแล้วมันจะสุกแล้วเอามา
นี่ไง
ไปเสร็จแล้ว
เป็นอะไร
เอามา เอากล้วย
ว่าสุกแล้ว
สุกแล้วได้ดิ มาเดี๋ยว
ไหนล่ะ
เสร็จละคน โอ้ยอยู่ทางเดี๋ยวสิย่างก็ไปหาไอ้สัน
มันแตก
มันจนแตกเนาะ
แม่น แม่ไปเห็นพอดี เอามันแตกกันพอดีนะ อันนี้
โอ้โอ้กูเบอร์แล้วละโอ้ละโอ้
สามลูกก็ออก
สามหน่วยก็ออกหวีหนึ่ง
ต้นตัดทิ้งแล้วเหรอลูก
โอ้ย
นะ
นี่เดี๋ยวจะเอาลง
เอาไหม เอาไหมเก็บไว้นะ
โอ้จะเอาลงอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ โอ้จะตกใจเลยนะแบบนี้นี่ โอ้ยแว่นมะม่วงสุกนะแว่น เอามะม่วงสุกหน่อยลูก อุ้ยเบลอเลย เบลอเบล่าเลย
ใส่ปุ๋ยตรงนี้ก็ได้
เอาหมากลงมาพอดี โอ้ยจะเป็นหักน้องเนาะ น้องก็ยิ้มเนาะ มันจะสุกแล้วนั่น <laughs> โอ้ มันแก่จนมันแตกเลย <laughs> เฮ็ดนี่ยังจะเสร็จ โอ้ยจะมันต้องขาดเนาะเหยียบคอลง <laughs> เอาไปเก็บสิแว่นคนละหวีสองหวีนี่เร็วๆ เอาไปเก็บ
แตกแล้วแหละ
มาแปะ โอ้โอ้ก็เอาไปไม่เป็นแล้วแบบนี้ละห่วย จะให้เอาไปยังไงละห่วย ซื้อน้ำแข็งให้หมา
ไม่ใช่คนเหรอ
<laughs> ยายไปซื้อน้ำแข็งให้หมายายก็ว่าซื้อน้ำแข็งให้คนเนี่ย เนาะ โอ้ละโอ้ไม่เอานะครับลูก มันคือถังขยะเหรอป๊าป๊า มันไม่ใช่ของกินอย่าเข้าไปอย่าสกปรก ไม่เอาลูก ไปเลย ไปเลยไปเลยไม่มีอะไรตรงนี้ ถอยไปเลย มาเก็บของกับแม่เนี่ยมาเร็ว อุ้ยอุ้ยมันเหม็น <laughs> มันจามปิดปิดเลย เอ้ย พอดีแม่หญิงแว่นมานะ ไม่มาวะโอ้ยมะละกอก็สุกแล้วดิมะละกอลูกเบ้อเร่อเลย วันนี้มารีวิวสวนกันนะครับผม <laughs> ไอ้คนสวยนี่นอนเป่าพัดลมอย่างเดียวนะคนสวย ระวังยางมันนะ
อันไหนเครือแรกอะ
อ้าวก็คือแรกก็3ลูกกันไง <laughs> โอ้โหน่าทุกคน ดู เครือแรกก็คือตัว3ลูกนั่นแหละ เอาไว้ให้ยางมันหยดออกก่อน นี่ได้4หวี5หวีกับไอ้ตัวเล็ก ให้อาข้างบ้านไปด้วยนะครับแบ่งปันกันไปนะครับผม โอ้เขาขายลูกละ8 บาท 9 บาทเซเว่น ล้างมือกัน โอ้ แต่จะมันเป็นไปแหย่ใหญ่เนาะลูกเนาะ โอ้ก็เย็นสบายแล้วแบบนี้ละห่วย แต่ถ้าโอ้นอนลงไปนี่โอ้ก็จะไม่อยากตื่นเลยล่ะ โอ้ก็จะนอนเป็นเพื่อนพี่ตังไปเลย จะเป็นเพื่อนคาก จะเป็นเพื่อนคากอ้วน กินข้าวเลยไหมลูก5 โมงละ จะได้ไม่ค่ำเนาะ นี่ไงมะละกอน่ะ ลูกเบ้อเร่อเลยอะดูดิ โอ้เห็นหงบ่นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยนะทุกคน สุกละ สุกเอาไว้นานก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันอะไรนะกระรอกหรืออะไร มันมากินนะ เอาคุณชายเข้ากรงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ